สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Annanya of Light นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปปลดเรื่องพันธนาการของคำสาป ก่อนที่จะเปิดไพ่ขอพูดถึงพันธนาการของคำสาปหรือพลังด้านมืดพวกนี้ก่อนนะคะ พลังด้านมืดหรือคำสาปมันจะมีอยู่สองส่วนด้วยกัน คือส่วนที่อยู่ภายนอกและส่วนที่อยู่ภายในนะคะ ส่วนที่อยู่ภายนอกก็คือคำสาปที่ถูกส่งเข้ามาผ่านความโกรธแค้น ความอาฆาตพยาบาท คำสาปแช่งต่างๆ ผ่านพิธีกรรมต่างๆที่ส่งเข้ามากระทำ ส่วนภายในก็คือเสียงที่อยู่ภายในของเราเอง เสียงที่ผ่านความกลัว ผ่านความกดดัน ผ่านความขาดแคลนต่างๆ เสียงนี้แหละค่ะ ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเสียงภายใน เพราะมันจะไปเชื่อมกันระหว่างสิ่งที่เขาส่งเข้ามาจากภายนอก พอมาเชื่อมข้างใน มันก็เลยพันธนาการเป็นพันธนาการที่ยึดแน่น ทำให้สิ่งที่เขาส่งมานั้นมีพลังมาก ฉะนั้นไอ้ส่วนที่เราจะปลดนี่ก็คือส่วนที่อยู่ภายในนะคะสำหรับคลิปนี้ จะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะคะ เช่นว่า สมมุติว่ามีคนโยนของเสียใส่เรา พูดแบบเพราะๆนะคะ ถ้าพูดไม่เพราะก็คือสมมุติว่ามีคนปาขี้ใส่เรา ทีนี้เราก็ยืนให้เขาทำยืนให้เขาปาเขวี้ยง เขาจะพูดเขาจะโยนเขาจะด่าอะไรเราก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ยืนด้วยความโกรธเหมือนกันที่เขาทำกับเรา ทีนี้เราจะทำยังไงไม่ให้โดนใช่ไหมคะ ตอนนั้นอะเราคิดว่าเราจะทำยังไงไม่ให้โดน เราก็หาโล่มาบัง หาเสื้อกันฝนหรือหาเกราะมาคุ้มกันไม่ให้เราโดน ขั้นนั้นมันก็คือการถ้าจะพูดถึงพิธีมันก็คือการสวด การทำอะไรต่างๆอะที่เราจะทำแต่จริงๆแล้วทำยังไงเราถึงจะไม่โดน ก็คือการที่เราเดินหนีจากตรงนั้นเราก็ไม่โดนแล้วใช่ไหมคะ คลิปนี้ก็จะพาคุณเดินออกจากตรงนั้น แล้วจะพาคุณขึ้นลิฟต์ไปอยู่บนดาดฟ้า ปล่อยให้คนที่เขาทำเขาอยู่ชั้นใต้ดินของเขาไป เราจะไม่ไปยุ่ง เราจะไปของเราไปชมโลกสวยๆของเรานะคะ ทีนี้เราจะมาดูไพ่ว่าสิ่งที่ทำให้คุณติดพันอยู่ หรือพลังงานคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออนุญาตองค์คุรุครูบาอาจารย์ของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้ไพ่ทุกใบเปิดเผย ขอให้เป็นพลังการเยียวยา พลังการปลดล็อก ที่จะนำพาทุกท่านเข้าสู่ความจริงอันสว่างไสวนะคะ ขอให้ไพ่ทุกใบได้เปิดเผยตัวตน เปิดเผยสิ่งที่ติดพันอยู่ ไพ่ใบแรกกัน 10ถ้วย ไพ่10ถ้วย ไพ่10ถ้วยจริงๆคือไพ่ของความสุขนะคะ แต่มันออกในเรื่องกลับหัว ฉะนั้นไพ่10ถ้วยมันก็เลยเป็นไพ่ที่เป็นความทุกข์ ไพ่ความแตกแยก ไพ่แห่งปัจจัยภายนอกที่เข้ามากระทบกับชีวิตรัก เป็นไพ่ที่สังคมตึงเครียด การเงินก็ไม่มั่นคง นี่คือไพ่ใบแรกนะคะ ทีนี้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ในความลึกของจิต มันจะมีพลังบางสิ่งที่ยังคงร้อยลัดเราอยู่ มันไม่ได้เป็นปีศาจนะคะ มันไม่ได้เป็นปีศาจจากภายนอก แต่มันเป็นเสียงเก่าที่อยู่ในภายในของเราที่เกิดจากความกลัว ความกดดัน ความขาดแคลน ความกดดันทั้งหลายที่ทำให้เราต้องแบกรับภาระทุกอย่างไว้คนเดียว คือมันกลายเป็นว่าเราไม่เข้มแข็ง ไม่หนักแน่น ไพ่ Hierophant ไพ่ Hierophant ก็คือไพ่พระไพ่เชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่แห่งปัญญา ทีนี้มันเป็นมุมกลับ แทนที่เราจะเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจะเชื่อในตัวเอง เราก็เห็นผิดเป็นถูก เราไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองรับรู้ เราไม่เชื่อกับความสว่างในจิตใจของเรา เรากลับเห็นผิดเป็นถูกนะคะไพ่ใบนี้ Strength นะคะ คือหญิงเก่ง หญิงแกร่ง คือความเก่ง ความแข็งแกร่ง แต่มันเป็น มุมกลับ มันเป็นมุมกลับ มันก็เลย เป็นความ อ่อนแอ แทนที่เราจะเข้มแข็ง มันก็เลยกลายเป็นความลังเล ความลังเล ความไม่กล้าพูด เดี๋ยวเปิดให้หมดนะคะ ใบถัดมาก็คือ Tower จากไพ่นะคะ สิ่งที่มองเห็นจากหน้าไพ่แล้วก็มี Hierophant มี Strength มี Tower มีราชินีถ้วย มีราชินีดาบ มีราชินีเหรียญ10เหรียญ ไพ่เหล่านี้นะคะไพ่เหล่านี้มันก็คือความเข้มแข็งทั้งหมด ฉะนั้นมันเป็นมุมกลับ มันก็เลยกลายเป็นว่า มันเกิดความ กดดัน มันเกิดความกลัว มันเกิดความขาดแคลน แล้วมีไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาด้วย แล้วมี Tower มาด้วย แยกออกมาได้ดังนี้นะคะ Strength ราชินีดาบ ความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งของไพ่สองใบนี้ในสิ่งที่ ตามหน้าไพ่สิ่งที่คุณมีนะคะ ความเข้มแข็งของไพ่สองใบนี้มันกลายเป็นความกดดันภายใน ความกดดันภายในที่มันอยู่ภายในเราลึกๆ ที่เราต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวมันกลายเป็นความกดดันในใจ มันทำให้เราไม่เข้มแข็ง ไม่หนักแน่น แล้วราชินีถือเหรียญก็คือความมั่นคง ราชินีถือเหรียญแล้วไพ่10เหรียญก็ขึ้นมาด้วย มันก็คือความมั่นคงที่เราเคยมี แต่ทีนี้ไพ่5เหรียญก็ดันขึ้นมาอีก แล้ว Tower ก็ดันขึ้นมาอีก มันเป็นอุบัติเหตุของการเงินแล้วความขาดแคลน ความขาดแคลนมันก็เลยทำให้เราหัวใจเราอะรู้สึกว่าเรายังไม่พอ พอความรู้สึกเรามันยังไม่พอ ราชินีถ้วยก็ขึ้นมาอีก ราชินีถ้วยเป็นความเข้าใจอันลึกซึ้ง กลายเป็นความอ่อนไหว กลายเป็นความอ่อนไหว แล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นความลังเล ลังเล ไม่แน่ใจในความมั่นคงของตัวเอง ไม่แน่ใจในความเข้มแข็งที่เราเคยมี กลายเป็นว่ามันหลอกให้เราลืมไปทั้งหมด ลืมอำนาจศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง กลายเป็นคนไร้อำนาจขึ้นมาในทันทีนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของคำสาป ทีนี้เราจะมาปลดสิ่งเหล่านี้ออกจากตัวเรา ไพ่แฮงแมนมันขึ้นมาบอกว่า พันธนาการเหล่านี้มันไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือบทเรียนที่เรียกให้เรากลับมาเคลียร์สิ่งที่เรายังติดค้าง สิ่งที่เรายังหลงลืม ฉะนั้นทุกครั้งที่เรารับรู้สิ่งที่เราติดพันอยู่นี้ โดยที่เราไม่หลบหนี มันก็คือการสลายทีละขั้นของคำสาป พลังต่างๆอ่ะ พลังมืดต่างๆอ่ะ เขาไม่ได้ยึดเรา เขาไม่ได้ยึดเรานะคะ แต่สิ่งที่ยึดเราก็คือความผูกพันทางอารมณ์ของเรา ความเชื่อต่างๆที่เรายังคงถือไว้แน่น โดยที่เราเองอ่ะก็ไม่รู้ตัว ตามที่เห็นในหน้าไพ่นะคะ สิ่งที่ทำให้พลังงานกับคำสาปต่างๆ มันยังคงอยู่ มันเกิดขึ้นอยู่3อย่างด้วยกัน อย่างแรก ความกลัว เรากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความจริง กลัวที่จะสูญเสียสิ่งที่เราคุ้นเคย แม้ว่าสิ่งนั้นน่ะ มันจะทำร้ายเรา เราก็ไม่กล้าจะทิ้งมัน นี่คือความกลัว แล้วก็ความกลัวมันก็เลยเป็นเหมือนผ้าบางๆที่มาคลุมแสงภายในเราไว้ ไม่ให้เราอะเปล่งแสงนั้นออกมานะคะ นี่อย่างแรก แล้วก็การยึดติดกับอดีต เราอาจจะยังเชื่ออยู่ว่าเราต้องชดใช้ เราต้องทน หรือยังโทษคนอื่นอยู่ หรือแม้กระทั่งยังโทษตัวเองอยู่ ฉะนั้นนะคะ การยึดถือมันคือโซ่พลังงานที่รัดแน่นอยู่ในใจ โซ่นั้นมันจะคลายได้ก็ด้วยการที่เราปล่อย เรากล้าปล่อยแค่นั้นเอง และสุดท้าย การลืมคุณค่าแท้ของตน เมื่อเราลืมความสว่างในตัวเรา เราก็จะเริ่มเชื่อว่าเราถูกควบคุม ถูกคำสาปต่างๆ และนั่นก็คือการเปิดช่องให้พลังงานเก่าๆคอยครอบงำเราได้ง่ายที่สุด ฉะนั้นพลังมันจึงไม่ได้ยึดเราด้วยความมืด แต่เพราะเรายังยึดพลังนั้นไว้ด้วยใจที่เรายังไม่ได้ให้อภัยกับอะไรเลย เมื่อเรากลับมามองเห็นความยึดติดด้วยความอ่อนโยน เราไม่ตัดสิน เราไม่หนี นั่นมันคือจุดเริ่มต้นของการคืนอิสรภาพให้กับตัวเรา บทเรียนที่มันซ่อนอยู่ในนี้ในความมืดพันธนาการต่างๆเนี่ยมันก็คือ การตื่นรู้คุณค่าแท้ในตัวเราแค่นั้นเองค่ะ คือด้านมืดมันไม่ใช่ศัตรูของด้านสว่าง แต่เป็นครูผู้เฝ้ารอให้เรากล้าที่จะหันกลับเข้าไปมองนะคะ หากเราไม่เคยหลงทาง เราก็จะไม่รู้ว่าทางกลับของเราอยู่ตรงไหน หากเราไม่เคยไร้อำนาจ เราคงไม่รู้ว่าพลังแท้จริงของเรามันยิ่งใหญ่เพียงใด ฉะนั้นในความเจ็บปวดและความกลัว มันจะมีเมล็ดที่ซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ เมล็ดนั้นก็คือการกล้าที่จะยอมรับ กล้าที่จะหันกลับมารักตนเองอีกครั้งหนึ่ง ความมืดก็เลยสอนให้เราฟังเสียงหัวใจ สอนให้เรารู้จักความสว่างที่ไม่เคยดับในตัวเราเองความสว่างมันยังมีอยู่เสมอ และก็สอนให้เรากลับมาถือคบเพลิงของเราไว้ในมือ คบเพลิงนั้นก็คือแรงบันดาลใจต่างๆที่เป็นไฟลุกโชนเขาเรียกว่าพลังชีวิต ขั้นตอนของความสว่างที่เราต้องเรียกกลับมา ในเวลาที่เราอ่อนแอ อ่อนแรง ความสว่างก็ไม่เคยหายไปไหนเลย เพียงแต่ว่าเขาหลบอยู่ในม่านของความกลัวและการปฏิเสธตัวเอง การที่จะเรียกความสว่างกลับมามันจึงไม่ใช่การตามหาบางสิ่งจากภายนอก แต่มันคือการกลับมาระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยอยู่กับเรามาตลอด เช่น ความศรัทธาที่เคยวางลงเพราะเราผิดหวัง เราถึงวางศรัทธาลง แล้วความมั่นใจที่เราเคยถูกกลืนไปด้วยคำพูดของใครบางคน แล้วความรักต่อตนเองที่เราลืมไปในขณะที่เราพยายามที่จะไปรักคนอื่นมากไป หรือแม้แต่เสียงแห่งญาณภายในเราที่เราเคยเงียบ เราไม่เคยฟัง ฉะนั้นการเรียกแสงสว่างกลับมา มันก็คือการหันกลับมาพูดว่า เราให้อภัยตัวเอง เราให้อภัยทุกสิ่ง และขอคืนแสงของเรากลับคืนในหัวใจเมื่อเรากล้าที่จะประกาศสิ่งนี้ จักรวาลก็จะตอบรับด้วยแรงสั่นสะเทือนแห่งการฟื้นคืนพลัง แล้วจะกลับมาเคลื่อนไหวในเส้นทางของตนอีกครั้งหนึ่ง เมื่อทุกอย่างเริ่มคลี่คลายนะคะ สัญญาณการของการปลดปล่อย สิ่งที่เราจะเห็นได้ก็คือ มันจะมีความสัมพันธ์บางอย่าง มันจะค่อยๆจางไป ความเจ็บปวดที่เราเคยเก็บเอาไว้ มันก็จะเริ่มไร้น้ำหนัก มันจะไม่มีน้ำหนัก แล้วความเงียบภายในกลายเป็นมิตรแทนที่จะเป็นศัตรู เนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็คือสัญญาณภายใน สิ่งเหล่านี้ก็คือสัญญาณว่าสิ่งความวุ่นวายทั้งหลายพลังเก่าทั้งหลายมันกำลังสลายไป สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็คือการจะเห็นชีวิตจากมุมมองของผู้รู้ แทนผู้ที่ถูกกดดัน แทนที่เราจะเป็นผู้ถูกกระทำเราจะเริ่มเห็นความงามในสิ่งเล็กๆรอบตัว เราจะเห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในทุกลมหายใจของเรา และเราจะเริ่มเชื่ออีกครั้งว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อเกิดขึ้นเพื่อที่จะเปิดทางให้เรารู้จักตัวเองในระดับที่ลึกขึ้น การสิ้นสุดของคำสาปมันก็คือจุดเริ่มต้นของการจำได้ว่าฉันคือพลังแห่งการเยียวยา ฉันคือผู้สร้าง เส้นทางของฉันเอง นี่นะคะ นี่คือการระลึกถึง ทีนี้เรากลับมาวนดูไพ่ชุดเดิมอีกรอบ ทีนี้จะเป็นมุมมองที่ไม่กลับหัวนะคะ จะเป็น ไพ่ความสว่างของไพ่นะ ไพ่10ถ้วยไพ่10ถ้วยมันก็คือความสุขความสุขความเติมเต็มความเติมเต็มความเต็มอิ่มของครอบครัวความมั่นคง แล้วไพ่ Hierophant ไพ่ Hierophant ก็คือไพ่พระ เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ ข้างในเราอะคือตัวตนที่แท้จริงอะอำนาจในตัวเรากลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง แล้ว Strength ก็คือความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งภายใต้ ไม่ใช่ความเข้มแข็งความอ่อนโยนภายใต้ความเข้มแข็งของใจ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เมื่อพ้นจาก คำสาปภายในเราพันธนาการที่เรายึดติดไว้ยาวนานน่ะ สิ่งเหล่านี้มันจะกลับคืนมาเป็นพลังชีวิตของเรา แล้ว ราชินีดาบ ราชินีดาบมันก็คือความชัดเจนความมีอำนาจในตัวตนความชัดเจนของเราอ่ะกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำอ่ะ มันจะเริ่มมีความเชื่อมั่นในตนเอง จากหลังจากที่พลังมืดพันธนาการทั้งหลายความกลัวทั้งหลายหายไปนะคะ แล้วราชินีถือเหรียญก็คือความมั่นคงอ่ะความมั่นคงทั้งทางด้านจิตใจทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกก็คือฐานะการเงิน ภายในก็คือความมั่นคงของจิตใจของทรัพย์ภายในเราอ่ะ มันจะกลับคืนมาทั้งหมด แล้ว10เหรียญ10เหรียญนี่คือฐานะการเงินสูงสุด มันเกิดจาก ภายในเราล้วนๆเลยเมื่อภายในเราเข้มแข็ง รุ่งเรืองไม่ติดขัดไปด้วยความกลัวความสับสนความอ่อนไหวความลังเลทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเปล่งรัศมีออกมาหมดเลย แล้วไพ่6เหรียญ มันคือการให้และการรับที่เท่าเทียมกัน ให้และรับเท่าเทียมก็คือ เราไม่ช่วยเหลือมากเกินไป เราช่วยเหลือในสิ่งที่มันพอดี คือให้ในคนที่ควรที่จะให้ นี่คือความพอดีนะคะ การให้การรับต้องเท่ากัน ถ้าเกิดเราให้มากกว่ารับ เราจะกลายเป็นคนอ่อนแอที่โดนกระทำโดนรังแก แต่ถ้าเราให้น้อยไป เราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีแต่จะเอาผลประโยชน์ เอาเปรียบ ฉะนั้นทุกอย่างมันต้องเท่าเทียมเท่ากันสมดุล พลังงานเรามันถึงจะเป็นพลังงานที่รุ่งเรืองได้ เมื่อพลังงานเรารุ่งเรือง ภายในเรารุ่งเรือง มันเกิดจากภายในก่อนใช่ไหมคะ ภายในเรารุ่งเรือง ภายนอกเราก็จะรุ่งเรืองตาม นี่คือการสัญลักษณ์ว่าคำสาปหมดไป เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ภายในเราล้วนๆเลย ไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรเราได้ หากเราไม่ยืนรอให้เขาหรือเราไปฉุดเขาเข้ามาดึงเขาเข้ามาใช่ไหมคะ ฉะนั้นจะสรุปให้ฟังนะคะ สิ่งที่มันซ่อนอยู่ในตัวเรานั้นน่ะ มันก็คือความเจ็บปวด คือความกดดัน ความขาดแคลน ความกลัว และอารมณ์อ่อนไหว ที่เราเคยยึดมันไว้เหมือนมันเป็นตัวตนของเราเลย แต่แท้จริงแล้ว พวกเนี้ยมันเป็นเพียงเงาที่กำลังรอให้เรามองเห็นและให้อภัยมัน แล้วสิ่งที่ทำให้พลังนั้นน่ะยึดติดกับเรามันก็คือเราพยายามที่จะเป็นคนดี ยังอยากให้ใครยอมรับเราอยู่ เรายังกลัว นั่นก็คือเส้นใยบางๆที่ผูกพลังเราไว้กับอดีต เมื่อเรายอมรับทุกส่วนของตัวตนของเราแล้ว เส้นนั้นมันก็จะค่อยๆคลายลงเอง โดยที่เราไม่ต้องไปตัดมัน แล้วหลังจากนั้นเครื่องหมายของการปลดปล่อย มันก็จะมาแบบในรูปปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ก็คือวันที่หัวใจเราหยุดต่อต้านความจริง วันที่เรายอมยิ้มให้ทั้งๆที่เรายังมีน้ำตาอยู่ แล้วนั่นแหละมันคือแสงสว่างในใจเราที่มันเริ่มเผยออกจากภายใน ฉะนั้นเมื่อทุกเสียงเงียบลง เราจะได้ยินเสียงของหัวใจตนเอง เสียงที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลยอีกต่อไป ไม่ต้องต่อสู้กับความมืด ไม่ต้องไขว่คว้าแสงสว่างจากที่ไหนเลย เพราะทั้งหมดมันก็คือหนึ่งเดียวกัน คือการกลับมาหายใจอยู่กับพลังแห่งความจริง นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อเรายอมรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ มันก็คือการเข้าถึงตัวตนข้างในที่แท้จริงของเรา แล้วการที่จะเข้าถึงตัวตนข้างในของเรานั้น เราต้องตัดความคิด เราต้องไม่มีความคิดอารมณ์ความรู้สึกใดๆ เราต้องอยู่กับปัจจุบันขณะของเรา เราถึงจะเข้าถึงแสงข้างในของเราได้ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านหลายๆท่านนะคะ ในท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความชัดเจนดุจแสงพระอาทิตย์ ให้ทุกความคิดถักทอด้วยสติและเมตตา ให้ทุกการตัดสินใจเต็มไปด้วยความจริง และให้แสงแห่งความจริง แสงแห่งความชัดเจนนั้นนำทางเข้าสู่การเป็นผู้นำที่สร้างผลงานให้กับโลกใบนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่อง Twin Flame คลิปนี้สวัสดีค่ะ